ครับสวัสดีครับ ผมมุกตานะครับเจ้าหน้าที่กองเลขาแผนงานร่วมทุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะมาสอนวิธีการ ทำ คลิปที่แล้วก็จะเป็นเรื่องของรายงานการเงินนะครับ รายงานงวดการเงินงวดที่หนึ่งอันนี้จะเป็นรายงานผลการดำเนินงานนะครับ ในงวดนี้ที่เราจะต้องทำนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็เข้าไปที่รายงานโครงการของที่รับผิดชอบนะครับ แล้วก็ไปที่สรุปโครงการ แล้วก็รายงานความก้าวหน้าประจำงวดนะครับ ตอนนี้เราจะต้องทำการส่งงวดที่หนึ่งนะครับ ภายในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ ทีนี้ แต่ละที่ก็จะเกิดประมาณนี้ก็สร้างรายงานนะครับ พอสร้างเสร็จกดโอเค ทีนี้ ตัวโปรแกรมจะดึงรายงานผลการดำเนินงานของเราที่บันทึกข้อมูลในส่วนของกิจกรรมเข้ามารวบ อยู่ในหน้าเดียวกันหมดนะครับ ทีนี้เราจะต้องไปดูว่าแต่ละ กิจกรรมที่บันทึกเข้าไปนะครับ มีความสมบูรณ์ถูกต้องขนาดไหน ถ้าไม่สมบูรณ์หรือมีข้อ ปัญหานะครับ หรือ บันทึกแล้วไม่สมบูรณ์ขาดนะครับ ให้บันทึก หน้ากิจกรรมให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ เช่น ตัวกิจกรรมที่ยังไม่มีรายละเอียด นะครับ นะครับรายละเอียดนะครับว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ ให้ให้มีรายละเอียดชัดเจนนะครับ อ่าอย่างนี้สมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถ้าสมมุติว่าแก้ไขแล้ว แก้ไขแล้ว ข้อมูลจะไม่ไม่ลิงก์นะครับ จะต้องทำการลบ รายงานและก็สร้างรายงานใหม่นะครับ เมื่อแก้ไขหน้ากิจกรรม นะครับ สร้างรายงานใหม่นะครับ โอเคครับแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ